สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาไลฟ์นะคะ แต่ว่านกก็มาไลฟ์ช้าไปหน่อย คือแบบป่วยนิดหน่อยค่ะ ในเรื่องของอากาศตอนนี้คือมันค่อนข้างหนาว แล้วก็เมื่อไม่กี่วันเนี่ยคือมันมีหิมะตกมาด้วย พอมีหิมะตกมาเนี่ยก็คนป่วยเป็นโรคไตอะเนาะ มันก็จะมีอาการเกร็งอาการ ปวดกำเริบขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ นกพยายามหาไฟ เพราะว่าแสงแดดน้อย สักครู่นะคะ มีแสงเข้ามาอีกนิดนึงค่อยชั่ว โอเคค่ะ ก็ คือ เอาละ แสงเป็นแบบนี้อีกแล้วแป๊บนึง โอเค แบบนี้ดีกว่า คืออย่างนี้ค่ะ ก็คือวันนี้นกจะมาพูดถึงในเรื่องของอ่าวิธีการรักษาโรคไตของคุณหมอที่นี่นะคะ เพราะว่าวิธีการรักษาโรคไตของคุณหมอที่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันวุ่นวายเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ ก็เขาจะมีวิธีการรักษาโดยแบบที่ว่าไม่ให้คนไข้มีอาการตื่นกลัวหรือว่าหวาดกลัวหรือว่ากังวลใจอะไรแบบนี้ค่ะ ในตอนเริ่มแรกของการรักษานะคะ ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง สอง สามอะไรเนี่ยก็คือนกก็คือจะเจอ อาจารย์หมอคนเดิมค่ะ เป็นผู้หญิงใจดีน่ารักเชียว แล้วก็ ต้องบอกว่าจิตวิทยาของคุณหมอเนี่ยดีเอามากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าสามารถทำให้ นกเนี่ยสยบลงมาได้ คือยอมทำตามอะค่ะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยของการรักษาสิ่งหนึ่งที่ รู้สึก กังวลมากที่สุดก็คือในเรื่องของการรับประทานยา เพราะว่า คนที่ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยตอนที่เราต้องทานยาหรืออะไรแบบนี้คือเราจะรู้สึกตัวเกร็ง แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดี แล้วก็มันจะมีอาการผลข้างเคียงออกมาค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการสั่น อาการเกร็ง อาการหนาวในกระดูก แล้วก็ยัง มันมีอาการบวมร่วมด้วย ทำให้การใช้ชีวิตในช่วงนั้นนะคือแย่เอามากๆนะคะ แต่ว่าพอหลังจากหายครั้งที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย ครั้งที่สองก็คือ นะคะ ก็ต้องมาเจอคุณหมอท่านเดิม ซึ่งรักษามาจนเกือบจะหายแล้วค่ะ แต่ว่ามาเสียตรงที่ว่ารู้มากไปเยอะนิดนึง คือเปิดข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออ เราน่าจะหยุดยาได้ เพราะว่ามันเป็นในช่วงของเกือบสุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็คือไปรักษาในในตามที่เขาแนะนำกันมาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ผลปรากฏว่าทำให้อาการหนักกลับขึ้นมาเป็นยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ ก็เลยมาเป็นครั้งที่สาม ครั้งที่สามนี่อาการออกมาแบบสุดๆสุดๆจนคิดว่า คือแทบจะไม่ไหวแล้ว ก็เลยทำให้มีการทำคลิปวิดีโอของ YouTube ขึ้นมาเป็นครั้งแรกจากการที่ป่วยในครั้งที่สามเนี่ยค่ะ ทีนี้วิธีการรักษาของคุณหมอที่นะคะ ในตอนแรกเลยเนี่ย ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยคือตัวนกก็เริ่มมีอาการบวมมาเนาะ นกเคยเล่าไปแล้วว่ามีบวม คือมันจะบวมเอามากๆ แล้วพอหลังจากเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ย คือก็นอนในโรงพยาบาลใช่ไหมคะ พอเรานอนในโรงพยาบาลเนี่ย มันก็จะมี พยาบาลน่ะ ประจำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือจะเป็นกะกะกะเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือจะมีการเจาะเลือดตรวจปัสสาวะ แล้วก็มีการ ตรวจปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะดูว่าระดับค่าของปัสสาวะค่าไตค่าอะไรต่างๆของเราเนี่ยค่าเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แมกนีเซียมไอรอน ไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างอะค่ะ เพื่อที่ตรวจดูว่าเราเนี่ย เป็นอะไร แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยก็คือวันรุ่งขึ้นก็คือให้เราเนี่ยไปเจาะไตนะคะ ก็คือจะมีการนัดเจาะไต แล้วก็มีการเอ็กซเรย์ทุกอย่างอะค่ะ ดูว่าไอ้ที่เราป่วยมาแล้วเนี่ยมัน มันไปสัมพันธ์กับโรคไหนบ้าง เราเป็นเบาหวานไหม เราเป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่าเราไปทานยาอะไรหรือเปล่า มันเกิดจากอะไรกันแน่ ผลสรุปก็คือนกก็คือหาสาเหตุไม่เจอนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ย คุณหมอเขาก็จะไม่แนะนำตรงส่วนนี้สักเท่าไหร่นะคะ เขาก็ถือว่าเป็นเรื่องของทางโภชนาการค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางโภชนาการเนี่ยเขาก็จะแนะนำเราอะค่ะจากข้อมูลของคุณหมอแล้วก็แล้วก็จากข้อมูลของเรานะคะ ว่าเราควรที่จะทานอะไรดื่มอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือจะรู้สึกกังวลมากในเรื่องของอาหารการรับประทาน เพราะว่ามีการจำกัดในเรื่องของ ความเค็มใช่ไหมคะ ซึ่งคนที่ทานอาหารเค็มอ่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ มัก จะ ไม่ง่ายเลยอะค่ะในการที่เราจะหยุดที่จะทานอาหารเค็มอะค่ะ แล้วก็เนี่ยจะไหนจะเรื่องของการเรื่องของเครื่องดื่มอีกว่าจะดื่มอะไรได้บ้าง แล้วก็เราก็ต้องใช้เกลือได้มากเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ แต่พอหลังจากที่ได้พูดคุยหรืออะไรแบบนี้แล้วก็ ยังรู้สึกกังวลใจอยู่นะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า มันจะต้องนานแค่ไหน ซึ่งมันก็ไม่มีคำตอบอะไรเลยค่ะ รวมถึงในเรื่องของการรักษาตัวก็ไม่มีคำตอบเลยว่าจะต้องรักษาไปยาวนานแค่ไหน เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะบอกว่ามันอยู่ที่ผล ของการตรวจเลือด ผลของการตรวจปัสสาวะ ผลของค่าไตนะคะ ว่ากลับมาทำงานเป็นปกติไหม ซึ่งค่าไตของนกเนี่ยขึ้นสูงปิ๊ดเอามากๆ คือสูงแบบกราฟอะค่ะ นกคิดว่าเดี๋ยวถ้านกเจอคุณหมอในคราวหน้าเนี่ย นกจะลอง ถามว่าเป็นไปได้ไหม ถ้านกจะขอกราฟ อันที่นกป่วยตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนกว่ามันก็เยอะยาวอยู่ แต่ว่าคุณหมออาจจะย่นให้ได้ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะที่นี่มันไม่ใช่ว่าจะขออะไรกันได้ง่ายๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าคุณหมอเคยโชว์ให้นกดูว่ามันขึ้นสูงปู๊ดเอามากๆเลยตอนที่ป่วย แล้วก็ค่อยๆลดลงมาเป็นปกตินะคะ ซึ่งตอนนี้ของนกก็ ค่าไตเป็นปกตินะคะ แต่ว่ามันก็ไม่หมายความว่านกจะหายนะคะ เนื่องจากว่ายังไงก็ยังต้องทานยาอยู่ดี เพื่อที่จะเป็นการควบคุม ไม่ให้ไตมีปัญหาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ ตอนที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมี ขอเล่าในย้อนกลับไปช่วงของการในตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลก่อนนะคะ ก็จะมีการเจาะเลือดทุกวันนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจปัสสาวะ แล้วก็เวลาที่ปัสสาวะ คือมันจะมีเป็น เป็นที่ปัสสาวะโดยเฉพาะของเราอะค่ะ แล้วพอมันเต็มอย่างเงี้ย เราก็จะกดกิ่งเรียกพยาบาล แล้วพยาบาลเขาก็จะมาเปลี่ยนให้นะคะ แล้ว ในเรื่องของยาเนี่ยก็คือจะต้องทานเยอะมากๆ เหมือนอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนเคยบอกแล้วว่าทานยาเยอะอะค่ะ ของนกเองนกก็คือทานยาเยอะแบบนั้นนะคะ ทานยาเยอะมาก แล้วก็ ไม่อยากจะทาน อาหารอะไรเลย เพราะว่ามันทานไม่ลงค่ะ อาหารจะดีเลิศหรูขนาดไหนมันก็ทานไม่ลง มีอาการอาเจียน อยากจะอาเจียนอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ตัวจะเกร็ง ตัวจะแข็ง แล้วก็หมดแรง เพราะฉะนั้นในการที่ทานอาหารเนี่ยก็คือแค่ทานเพื่อที่จะประทังให้ตัวเอง มีชีวิตอยู่ แล้วก็เพื่อที่จะให้ตัวเองสามารถที่จะทานยาได้ตามปกติเท่านั้นเองค่ะ พอ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของเครื่องดื่มนกก็ไม่เห็นเขาจะ จำกัดอะไรนะคะ ก็ยังให้ คือเขาจะมีเป็นรถเข็นนะคะ เป็นรถเข็นคันใหญ่ๆ เหมือนเป็นคีออสอะค่ะ ในนั้นก็จะมีเครื่องดื่มสารพัดอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พวก น้ำผลไม้ น้ำเปล่า ชา กาแฟ น้ำแอปเปิ้ล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำส้ม มีเยอะ แล้วแต่เราจะเลือกค่ะ นกเองก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ เราเป็นโรคไตเราจะดื่มได้ไหม ผลปรากฏว่าก็ดื่มได้ตามปกตินะคะ เขาไม่ได้ห้ามเรื่องนี้เลยค่ะ รวมถึงถามคุณหมอ หลายๆครั้ง ถามนักโภชนาการหลายๆครั้ง เขาบอกว่าดื่มได้ตามปกติ แต่ว่าปกตินี่ไม่ใช่หมายถึงว่าดื่มวันละหลายๆแก้วนะคะ ดื่มวันละแก้วสองแก้วอย่างเงี้ยคือไม่เป็นไรค่ะ แต่ทีนี้เราเอามาปรับใช้กับชีวิตจริงๆ ก็คือในการดื่มกาแฟเนี่ย ในช่วงของการที่เราตัวบวมๆปวดมากๆเนี่ย เราจะใช้วิธีการ เขาเรียกว่าอะไรผสมให้มันเจือจางคือใช้น้ำเยอะๆ แล้วให้มันแค่มีกลิ่นกาแฟให้มันมีรู้สึกเหมือนว่าเราได้ดื่มกาแฟ เท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ดื่มแบบเข้มๆหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณหมอที่นี่เขาไม่ได้ห้ามนะคะ แต่ว่าของเมืองไทยเนี่ยที่มันห้ามเป็นเพราะว่าที่เมืองไทยมันจะใส่เป็นนมข้นหวานเยอะมาก ซึ่งนมข้นหวาน กับน้ำตาลเข้าไปอีกเนี่ย มันจะทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยในไตเนี่ยมันจะขับถ่ายของเสียออกไปได้ ลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะต่างกับกาแฟที่นี่คือมันจะเป็นกาแฟดำกาแฟสดทั่วไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ แต่ว่าของเมืองไทยถ้าจะดื่มเนี่ยก็ควรที่จะเป็นกาแฟสดในระดับมีเดียมหรือว่าในระดับที่มันอ่อนๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คืออย่าเอาระดับเข้มแล้วก็ไม่ควรที่จะใส่ นมข้นหวานหรือว่าน้ำตาลนะคะ ถ้า ถ้าน้ำตาลจะใส่จริงๆเนี่ยก็คือใส่แค่ประมาณสักหนึ่งช้อนชาแค่ให้มันมีรสชาติปลาแรมปลาแรมของความหวานเติมเข้ามา เท่านั้นก็น่าจะเพียงพอนะคะ ส่วนชานี่ก็ควรที่จะต้องเลือกใน รสชาติ ว่าจะเป็นชาชนิดไหน เพราะว่าอย่างบางคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วไปดื่มชาเนี่ย บางทีมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย เกิด อาการที่ว่าปัสสาวะกระปิดกระปอย หรือว่าไปกระตุ้นทำให้โรคไตเนี่ยกำเริบมากยิ่งขึ้นทำให้ไตทำงานหนัก สาเหตุเป็นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนที่ป่วยเป็นโรคไตอ่ะมักจะมี โรคภูมิแพ้แฝงอยู่ด้วย เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองแพ้อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะดื่มชาก็ควรที่จะดื่มอ่อนๆก็พอค่ะ คือถ้าเราอยากจะได้กลิ่นอย่างเงี้ยเราก็คือเอาไปใส่ในชา คือเอาซองชาเนี่ยไป ไปใส่ในกาใหญ่ๆก่อน พอมันได้กลิ่นชาแล้วเราค่อยเอามาเอาหัวเชื้อน้ำชาเนี่ยมาผสมกับน้ำร้อน มันก็จะเป็นวิธีการดื่มชาที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ หรือว่าถ้ามันไม่ได้ทำแบบนั้นเราก็ใช้วิธีการใส่ชาลงไปก็คือประมาณสักอย่าให้อย่าให้เกินสักห้าวิ ขอให้มันเหมือนกับว่าแค่จุ่มๆให้มันมีรสชาติของชาเข้ามาแค่นั้นก็พอค่ะ แต่ว่าจริงๆเนาะก็ ไม่ค่อย ดื่มชาสักเท่าไหร่นะคะ จนกระทั่งนกหายจากอาการบวมแล้วจริงๆอะค่ะ ก็อาจจะมีดื่มบ้างนิดหน่อย เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าน้องไม่ไม่ได้เป็นคนที่ติดชากาแฟอะไรมากมายก็เลยไม่เป็นไร แต่อันนี้น้องพูดเผื่อไว้สำหรับคนที่ติดชากาแฟนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันก็ทานได้ แต่ว่าต้องทานให้เป็นอ่าคือมันดื่มได้ แต่ว่าต้องดื่มให้เป็นเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้ก็จะมาใน เรื่องของอาหาร อาหารที่นี่ก็จะมีสารพัดเลยค่ะ ก็จะมีเป็นอาหารเส้น อาหาร ข้าว อาหารที่เป็นพวกมันฝรั่ง อาหารมังสวิรัติ จะมีเป็นเนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีมาให้เราเลือกสปาเกตตี้อะไรทั้งหลายแต่ก็จะมีหมดค่ะ แต่ว่าคนที่ป่วยอยู่นะตอนนั้นก็คือจะ รับประทานอะไรไม่ได้ไม่ค่อยได้มากนะคะ ต่อมาก็ ผลไม้ ผลไม้ที่เป็นผลไม้ที่ดีเอามากๆเลยก็คือแอปเปิลค่ะ แอปเปิลสาลี่เนี่ยมันเป็นผลไม้ที่มันไม่ได้มีโพแทสเซียม แล้วมันก็ ปอกเปลือกออกได้ ถ้าเรา คุณหมอสั่งว่า ไม่ควรที่จะทานผลผักผลไม้ที่เป็นสีเขียวอย่างเงี้ย คือเราก็เปลือกปอกเปลือกได้ แต่คุณแต่ว่าถ้าคุณหมอไม่ห้ามเนี่ยเราก็คือสามารถทานได้เข้าไปได้ทั้งผลเลยนะคะ ซึ่งมันจะช่วยได้มาก เพราะว่าในบางทีน้องทานอาหารไม่ค่อยลงเนี่ยน้องก็ใช้น้องก็จะใช้วิธีของการที่จะทานแอปเปิลทานแทนค่ะ สัก สามสี่ ชิ้นก็ยังดี เพราะมันจะทำให้เราสามารถที่จะทานยาลงไปได้ แต่ว่าองุ่นนี่ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า องุ่นเนี่ยในตัวยาบางตัวเนี่ยมันจะมีเขียนไว้นะคะว่าอย่าดื่มน้ำองุ่น ใน อ่า ในช่วงระหว่างครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่รับประทานยาหรือว่าก่อนที่รับประทานยาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยองุ่นก็คือเว้นไปก่อนนะคะ ถ้าบ้านเรามีชมพู่ชมพู่นี่ก็ถือว่าโอเคนะคะ อ่ะมาเล่าเรื่องของคุณหมอต่อนะคะ พอหลังจากนั้นคุณหมอก็จะมาตรวจเราทุกวันค่ะ มาตรวจมาตรวจเราทุกวันแล้วมาดูว่าอาการของเราเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตอนนั้นอ่าจะเป็นคุณหมอที่อยู่ในโซนของห้องของห้องฉุกเฉินก่อนนะคะ จะมาดูนกในช่วงแรกๆ อาจารย์หมอเนี่ยคือเขาจะงานยุ่งมาก เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลน่ะยังไงก็คือจะต้องเจอกันค่ะ ที่เนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะให้อยู่ได้อย่างมาก คนที่ป่วยสุดๆนะคะ ก็คือจะสามวัน แต่ว่ามากกว่าสามวันมีไหม ก็มีค่ะ อย่างเช่นกรณีนกในครั้งที่สามเนี่ยอยู่ถึงเจ็ดวัน เวลาที่นกบอกใครว่าอยู่โรงพยาบาลเจ็ดวันทุกคนจะร้องอ่าฮะแปลว่าเธออาการหนัก คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เขาคลอดลูกเนี่ย คลอดลูกไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ถ้าคลอดธรรมชาตินะคะ ก็เขาก็ให้กลับบ้านได้เลย นกอึ้งมาก เดินยังไงฟ้ากลับบ้าน แต่เขาก็ แต่เขาก็เป็นอย่างนั้นกันจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าผ่าตัดเนี่ยอาจจะสักประมาณสักสามวันนะคะ แล้วก็ให้กลับบ้าน บางคนก็ รอดูหมอดูประมาณสักสองวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้กลับบ้าน แต่บ้านเรานี่ก็คือจะต้องนอนนานนิดนึงใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าคลอดเองเนี่ยอาจจะสักประมาณสามวัน แต่ว่าถ้าเราผ่าตัดเนี่ยอาจจะประมาณสักเจ็ดวันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ที่เนี่ยคือไม่ใช่ว่าจะได้เข้าโรงพยาบาลง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีการ ส่งตัวจากหมอประจำหมอประจำของเราก็คือจะเป็นคล้ายๆกับอนามัยบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะมีหมอประจำของเราว่าเราอยู่ในเราเลือกหมอประจำที่ใกล้บ้านเราที่สุดคือที่ไหน แล้วถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆก็ถึงจะส่งเข้าโรงพยาบาลซึ่งจะต้องมีการนัดกันล่วงหน้าก่อนนะคะ แต่ว่าในกรณีของน้องที่ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยคือตัวมันบวม แล้วก็ไปหาคุณหมอ ในในช่วงฉุกเฉิน แล้วคุณหมอก็เข้ามาตรวจดูแล้วปรากฏผลปรากฏว่าเราจะต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ เลยทำให้นกต้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉิน ก็เลย มีคุณหมอมาดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีพยาบาล รวมถึงเรื่องการอำนวยความสะดวกในระหว่างการรักษาค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้พอ พอหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงของการรักษาในช่วงของการอยู่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็จะให้มีการเจาะไตค่ะ แล้วก็เจาะไตก็คือเจาะแป๊บเดียวค่ะ มัน ใช้เวลาเจาะแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรมากมายนะคะ คือเหมือนกับว่าจิ๊ดเดียว ในระหว่างนั้นคุณหมอก็จะชวนคุยนู่นคุยนี่ คุณมาจากไหน อะไรแบบนี้ค่ะ อยู่นี่นานแล้วหรือยัง อะไรแบบนี้ก็คือคุยปกติเพื่อจะให้เราเพลินๆ แล้วก็ไม่ให้เรารู้สึกกลัวค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นก็ยังจะมีอุ๊ยนกรักษาเยอะมากค่ะ คือโดนเจาะ โดนเอ็กซเรย์ โดนตรวจ โดนสแกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเยอะมาก เพราะที่เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้รักษา เขาจะไม่ได้ให้ยาแบบ แบบง่ายๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาคือเขาต้องการจะรู้ว่าจริงๆว่าเราเป็นอะไรกันแน่แล้วเรา จะต้องรักษาแนวทางในการรักษาเราเป็นแบบไหนนะคะ ของเราก็คือจะเป็นโรคไตแบบชนิดที่ว่ามันหาสาเหตุไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วนกคิดว่ามันนึกย้อนหลังดูเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของความเครียดสองในเรื่องของการไม่ได้ออกกำลังกายแล้วเรื่องเราก็สามในเรื่องของอากาศถ้าถามว่าทำไมเครียดเป็นเพราะว่าช่วงของการย้ายมาอยู่เนี่ยเราคือเราจะต้องมีในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของสังคมในเรื่องของอากาศคือมันหลายเรื่องมารุมมาตุ้มแล้วก็รวมถึงการนั่งทำงานโดยการที่เราไม่ค่อยลุกออกไปเดินค่ะซึ่งเวลาที่เรานั่งนานๆเนี่ยมันทำให้เราไม่ไปดื่มน้ำตามไปด้วยพอเราดื่มน้ำน้อยเนี่ยมันก็จะมี ทำให้ร่างกายเราได้รับออกซิเจนไม่พอได้รับน้ำไม่พอ มันเหมือนกับทำให้ระบบทุกอย่างในร่างกายของเรารวนหมดทานอาหารก็ไม่เป็นเวลาอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยจะเป็นส่วนหนึ่งของอาการ ป่วยแล้วก็ตอนที่ป่วยเนี่ยเราไปทานยา บูโทเฟน แล้วก็ตัวยาคือเหมือนกับว่าเอ้ยจะนอนแล้วคืออยากจะนอนอ่ะแต่ว่ามันนอนไม่หลับเราก็เลยทานยาแก้ปวดเข้าไป แล้วเผอิญกับณในช่วงตอนนั้นน่ะมันก็มี การสังสรรค์มีนู่นมีนี่เพราะที่นี่ก็จะมีงานสังสรรค์บ่อยแล้วบางทีมันก็มีเรื่องของการดื่มไวน์เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะพอเราทานยาดื่มไวน์คือเราไม่ได้เบรกไม่ได้พักร่างกายหรืออะไรแบบเนี้ยทุกอย่างมันก็เลยทำให้ร่างกายเราพัง ซึ่งก่อนหน้านี้อาการมันก็มีเตือนมาแล้วนะคะอาการเตือนนี่ก็คือมีอาการผิวแห้งผิวแห้งคือใช้อะไรทาเนี่ยมันก็ ไม่ซึมเข้าในผิวเลยค่ะซึ่งมันจะเป็นผิดปกติ จะใช้ครีมดีแค่ไหน ก็แทบจะไม่ช่วยอะไรเลยค่ะครีมยี่ห้อเดียวที่ช่วยนะในได้นะตอนนั้นก็คือตัวจะเป็นตัว Estee Lauder นะคะก็คือตัวตัวที่เป็นตัว Night Advance ตัวนั้นนะคะเป็นตัวเดียวที่จะทำให้ผิวเรา เคลือบได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ซึมเข้าไปมากนะคะส่วนครีมอื่นๆที่ ทาเข้าไปอ่ะมันมีแต่ทำให้ผิวลอกผิวลอกผิวลอก ซึ่งนั่นคืออาการเริ่มต้นที่ก่อนที่น้องจะป่วยอย่างรุนแรงนะคะ รวมถึงมีอาการเรื่องสมองมึนงงเพราะการที่เราเป็นโรคโลหิตจางอยู่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้สมองเรามึนงงอยู่แล้วใช่ไหมคะ ความจำเริ่มจะแบบ สับสนอะไรแบบนี้ค่ะพอเราป่วยเป็นโรคไตผสมเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะรู้สึกสับสนเป็นยกกำลังสองแล้วก็ลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นแล้วก็พูดวกไปวนมาในบางครั้ง แล้วต่อมาก็จะมีเรื่องของอาการลิ้นแข็งค่ะซึ่งมันจะผนวกกับอาการที่เราปวดช่วงบั้นเอวแล้วเราก็ปวดหลังอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เส้นเกร็งทุกอย่างคือมันจะเกร็งไปหมดทั้งทั่วทั้งร่างกายรวมถึงการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายด้วยดื่มน้ำไม่เพียงพอด้วยแล้วก็ ในการที่เราทำงานเนี่ยคือนิ้วจะเป็นอย่างเงี้ยคือเราก็จะเกร็ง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 อย่างนี้ใช่ไหมคะพอเราเกร็งเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างในร่างกายมัน มันเขาเรียกว่าอะไรอะเส้นเส้นมันจะเริ่มตึงเริ่มแข็งรวมถึงในช่วงของช่วงตรงนี้ด้วยนะคะมันก็จะเข้ามาจนกระทั่งถึงในช่วงของลิ้นช่วงในเลือดในช่วงของกรามทุกอย่างเป็นหมดเลยค่ะในช่วงนั้นแล้วก็ จะพูดไม่ค่อยชัด แต่เราก็ยังไม่รู้ตัวค่ะ จนกระทั่งมันเริ่มบวมหน้าบวมตาบวมเหมือนคนสูงอายุเอามากๆอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ตอนนั้นเราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของสังขารค่ะ ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราแก่หรือเปล่า ถ้าเราแก่มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอาการบวมของโรคไตค่ะ ซึ่งตอนนี้เนาะก็หน้าเริ่มบวมน้อยลง น้อยลง น้อยลง ได้เกือบจะปกติแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้หวังกลับจะให้มันไปผอมไปอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ด้วยของวัยของตัวเองด้วย แล้วเราก็คิดว่าเออในในปัจจุบันเนี่ยคือมันก็โอเคแล้ว แต่ว่าถ้าผอมได้ก็ดีนะ ว่าไหม <laughs> ผู้หญิงทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ อ่ามารักษาต่อค่ะ พอหลังจากที่คุณหมอตรวจละเอียดเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณหมอก็จะมีการ อ่า ให้เราอยู่โรงพยาบาลจนกว่ากระทั่ง อ่า จนกว่ากระทั่ง อ่า ระดับไตของเราเนี่ย มันเริ่มจะลดลงมาในขั้นที่คิดว่าคุณไปรักษาตัวที่บ้านได้แล้ว อยู่ที่โรงพยาบาล โอ้โห รู้สึกอึดอัดเอามากๆ เพราะว่าจะนอนดีกินดีอยู่ดีเท่าไหนมันก็ไม่เหมือนกับบ้านเราถูกไหมคะ คิดถึงเตียงนอน คิดถึงบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดถึงข้าวสวยร้อนๆกับไข่ ไข่ดาว ไข่เจียว อะไรแค่นี้คือมันพอแล้วอะ คือเราไม่ได้อยากทานอาหารในโรงพยาบาล ณ ตอนนั้นนะคะ แล้วก็พอหลังจากกลับมาบ้านแล้วเนี่ย คุณหมอก็จะนัดเราทุกวันเลยค่ะ ให้เราไปเจาะเลือดทุกวัน เจาะ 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 จริงๆคุณหมอไม่ได้อยากให้ออกนะคะ แต่ว่าตื้อเอามากๆ ตื้อจนเหมือนกับว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ค่าไตเนี่ย มัน มันไม่สูงปิดอย่างนั้นนะคะ ให้มันลดลง เท่าที่มัน เท่าที่เราจะสามารถทำได้นะคะ เรียกว่าตัวเดิน ตัวอุ้ยอ้ายก็ยังจะเดินขึ้นลงบันไดเดินออกกำลังกาย จะปวดจะเมื่อยแค่ไหนก็ทำค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำหนักตัวเนี่ย คือมันลดน้อยลงนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาหาหมอทุกวัน มาหาหมอทุกวัน คุณหมอก็จะคุย แล้วก็คุณหมอก็จะมีใบแจ้งมา ซึ่งน่าอายมากเลยครั้งในครั้งที่สาม เพราะว่าในใบแจ้งละเอียดเอาเรียบร้อยเลยค่ะว่าครั้งที่สามเนี่ย สาเหตุที่คุณเกิดขึ้น โรคไตกำเริบขึ้นเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณหยุดยาเอง ซึ่งจริงๆจะต้องโดนตำหนิ เพราะนกก็เคยเห็นสีหน้าของหมอฝึกหัดผู้หญิงมองหน้าบอกเฮ้ย อะไร คุณหยุดยาได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอัน มัน มันอันตรายมาก แต่ว่าคุณหมอที่เป็น อาจารย์หมอที่นกรักษาประจำเนี่ย ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใส คือพยายามพูดไม่ให้นกรู้สึกผิดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ก็พูดประโลมพยายามหาวิธีการที่จะให้นกทานยาน้อยลง แต่จริงๆยาไม่ได้น้อยลงนะคะ แต่คุณหมอใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ปกติถ้ามันเป็นยาพานิสพานิโซลอน สมมุติว่าต้องทาน สิบหก อ่า สมมุติว่าต้องทานห้า อ่า โทษทีนะคะ สมมุติว่าถ้าต้องทาน อ่า หกสิบ มิลลิกรัมอาตีสักห้าสิบ มิลลิกรัมก็แล้วกัน ถ้าเป็น ห้าสิบ มิลลิกรัมเนี่ย บางทีมันจะต้องทานคือด้วยความที่ว่าตัวยาเนี่ยมันจะต้องสั่งล่วงหน้า แต่ว่ายาที่หาได้อาจจะเป็น เป็นเป็นสิบมิลลิกรัมมันก็ต้องเป็นห้าเม็ดถ้ามันได้อย่างหนึ่งมิลลิกรัมเนี่ย มันก็จะ กลายเป็นห้าสิบเม็ดแต่ว่าถ้ามันเป็น หาได้สองมิลลิกรัมสามมิลลิกรัมคือมันต้องเอามารวมกันคือต้องให้มันครบห้าสิบมิลลิกรัมซึ่งบางทียาเนี่ยมันมันไม่ได้มีอยู่ที่โรงพยาบาลมากพอไงคะคุณหมอก็เลยใช้วิธีการที่จะสั่งให้เป็นยา อ่ายี่สิบมิลลิกรัมยี่สิบมิลลิกรัมบวกกับสิบมิลลิกรัมเท่ากับว่ายี่สิบมิลลิกรัมสองเม็ดบวกกับหนึ่งมิลลิกรัมหนึ่งเม็ด รวมแล้วมันเป็นห้าสิบมิลลิกรัมก็คือยี่สิบบวกยี่สิบบวกสิบใช่ไหมคะก็เท่ากับว่าเรากินแค่สามเม็ดอย่างเงี้ยค่ะคือพยายามเพราะนกคุณเพราะคุณหมอจะรู้ว่านกไม่ชอบทานยา สักเท่าไหร่คุณหมอก็พยายามหาวิธีที่เหมือนกับว่าเออยังทานตัวยาเท่าเดิมแต่ว่าพยายามที่จะให้บริษัทยาเนี่ย ส่งมอบตัวยาตัวที่จะทำให้เราสามารถที่จะรับประทานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นก็จะแนะนำเรื่องอาหารการกินนิดๆหน่อยค่ะแต่โดยส่วนใหญ่คือจะส่งเราไปคุยกับโภชนาการมากกว่าเพราะว่าคุณหมอที่เนี่ยเวลาที่เขารักษาเนี่ยเขาจะไม่คือเขาจะรักษาแค่เฉพาะในส่วนของเขานะคะอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการ รักษาในส่วนของโรคไตเนี่ยคุณหมอก็จะ แนะนำว่าให้ไปหาหมอประจำตัวอย่างเช่นนกบอกว่าตาเนี่ยมันพร่ามันมองไม่เห็นมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นถ้าคุณหมอดูแล้วว่ามันเกิดจากการที่ร่างกายเราปรับตัวจากการที่เราบวมน้ำเนี่ยแล้วร่างกายเราทานยาเข้าไปแล้วมันเกิดผลข้างเคียงเนี่ยอันนี้คือคุณหมอก็จะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าตัวยาแต่ว่าถ้าเป็นอาการอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวอะค่ะคุณหมอก็จะบอกว่าให้ว่าให้ไปหา แพทย์ประจำตัวเรา ที่เรารักษาตัวอยู่นะคะ แต่เขาจะพูดแบบนิ่มๆนะคะแต่ว่าเขาก็คือจะไม่ก้าวก่ายกันพอๆกับในเรื่องของ อาหารเนี่ยค่ะถ้าอาหารก็คือคุณหมอก็จะไม่ยุ่งนะคะ ก็คือหมอก็ให้หาหานักโภชนาการเลย แล้วก็ เวลาที่คุณหมอเนี่ย จะ บอกอะไรเราเนี่ยคุณหมอก็คือจะบอกเฉพาะในเรื่องที่มันสำคัญสำคัญเท่านั้นค่ะถ้าเรื่องไหนถ้ามันไม่สำคัญเนี่ยคือคุณหมอก็จะไม่พูดนะคะเพราะว่าไม่อยากให้คนไข้เนี่ย คิดเยอะ ถ้าข้อมูลในหัวเยอะบางทีก็จะทำให้ผลของการรักษาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเพราะว่าคิดว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือ คิดว่าเราไปเสิร์ชหาตามในเน็ตเนี่ยเราจะทำให้เรา มีหนทางเรื่องของการรักษา มากซะจนน่าปวดหัวอย่างเช่นในเรื่องของการสมุนไพรในเรื่องของอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งคุณหมอก็จะ ไม่บอกอะไรมากคืออย่างเช่นโรคไตอย่างที่นกเป็นเนี่ยคือมันจะแยกหลังจากที่มันแยกย่อยไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอีกหลายชนิดมากเลยแต่ก็คุณหมอก็คือจะเลือกเอาชนิดที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันซึ่งเราก็เคยถามหลายครั้งว่าหาสาเหตุไม่ได้จริงๆเหรอมันเป็นโรคไตชนิดไหนกันแน่จนกระทั่งหมอบอกว่า ตรวจเรียบร้อยแล้วผลที่ได้มาคือมันเป็นในตัวของเป็น ตัว นี้ มันหาสาเหตุไม่ได้เพราะ มันไม่มีสาเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยต้องให้ยาในลักษณะแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้ามีอาการอะไรที่มันผิดปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็จะบอกว่าให้สามารถที่จะโทรติดต่อได้ตลอด เวลาเลยนะคะเพราะว่าจะมีทั้ง ข้อมูลของที่อยู่อยู่แล้วแล้วก็คุณหมอที่นี่ก็คงเหมือนกับคุณหมอทั่วไปของบ้านเรานะคะที่ว่าพร้อมที่จะ standby พร้อมที่จะรับเคสการรักษาอยู่ต่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วอะค่ะเพราะในเคสของเราครั้งที่สามนั้นจริงๆแล้วคุณหมอไปพักร้อนนะคะแต่ว่าคุณหมอก็มองดูอาการแล้วคิดว่านกน่าจะเป็นนะคะคุณหมอก็เลยเขียนเรื่องเขียนจดหมายเขียนทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในแฟ้มอะค่ะในประวัติเรียบร้อยเลยพร้อมกับจดหมายที่เป็นลายเซ็นของคุณหมอว่าถ้ามีคนไข้คนนี้มาในระหว่างที่ไปพักร้อนเนี่ยก็ให้ก็ให้สามารถให้เข้ารับการเข้า ให้เข้ารับการรักษาได้เลยซึ่งถือว่าเป็น อะไรที่เป็นความเมตตาเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับอาจารย์หมอคนนี้นะคะซึ่งก็เป็นเป็นเป็นไปตามคาดค่ะเพราะว่านกเข้าไป ฉุกเฉินอะตอนช่วงเย็นวันศุกร์ซึ่งโรงพยาบาลปิดแล้วนะคะก็คือเข้าหน่วยฉุกเฉินแล้วก็ต้องนอนรักษาช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วคุณหมอเองก็พักร้อนหนึ่งสัปดาห์ด้วยแต่ว่าคุณหมอก็ พร้อมที่จะเปิดรับ บอกข้อมูลของการป่วยของเราว่าเราเป็นอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยนะคะว่าวิธีการรักษาของคุณหมอที่นี่ก็คือการที่จะ ไม่ให้คนไข้ขวัญหนีดีฟอร์หรือว่าคิดมาก จนกระทั่งทำให้เรา เกิดการต่อต้านหรือทำให้เราเกิดการซึมเศร้านะคะก็คือ การรักษาไปตามปกติธรรมดาแล้วก็เช็คอาการของเราบ่อยๆว่าเราเป็นอะไรบ้างพร้อมทั้งให้ความอบอุ่นใจในการที่จะ ให้ ข้อมูลหรือว่าพร้อมที่จะรักษาเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึง ให้เราเนี่ย ร่วมมือ โดยการที่คุณหมอจะมีจิตวิทยาในการ ที่จะทำให้เรา รู้สึก ว่าเราสามารถที่จะอยู่กับโรคไตได้ได้เหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปออกกำลังกายได้ทานได้พูดคุยได้ทำงานได้ตามปกติธรรมดานะคะ ซึ่งจริงๆเราคิดว่าได้ผลนะคะเพราะตอนแรกๆเนี่ยตอนที่เราร้องป่วยนู่นป่วยนี่ป่วยนั่นเนี่ย ปรากฏว่าเราก็รู้สึกว่าจิตใจเราอ่อนแอทำให้เรา คือต้องเรียกหาคนมาคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลาคือทำอะไรเองไม่ได้พูดง่ายๆเถอะเหมือนกับคนที่อ่อนแอหรืออะไรประมาณแบบนี้ค่ะแต่ว่าพอหลังจากที่เรารักษาตัวครั้งที่สามเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเราจะต้องเข้มแข็งมากขึ้นเราจะต้องขี่จักรยานไปรับส่งลูกเราจะต้อง ทำงานตามปกติจะต้องไปช้อปปิ้งซื้อของจะต้องออกมาทำอาหารทานจะต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะต้องพยายามออกกำลังกาย active ตัวเองมากขึ้นผลปรากฏว่า อาการของเราก็ดีขึ้นเร็วมากอย่างเห็นได้ชัดแล้วกำลังใจเราเนี่ยก็คือเข้มแข็งมากขึ้นแล้วสมองเราเนี่ยคือที่มันเคยอ่อนเคยล้าเนี่ยมันก็ดีมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็เกือบครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะน้องก็ขอตัวก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวยังไงไลฟ์สดหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะก็หวังว่า วันนี้ก็คือคุยสัพเพเหระไปอย่างนั้นเอง เพราะว่าก็หาเพื่อนคุยด้วยอะเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ป่วย แล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ หรือว่ามีญาติพี่น้อง อ่า ที่ป่วยเป็นโรคนี้อยู่ อยากจะบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสมากหรือกังวลมาก ณ ในปัจจุบันเนี้ย คือให้เรายอมรับว่าเราป่วยเป็นโรคไต การยอมรับนี่ไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย ฉันจะต้องตายในวันพรุ่งนี้ รืนนี้ ฉันอ่อนแอ ไม่ใช่นะคะ คือเรารู้แค่ คือกับว่าให้เราแค่รู้ตัวค่ะ ว่าเราป่วยเป็นโรคไต แล้วเราก็ตั้งสติว่า เอ๊ะ อย่างนี้แล้วเราจะรักษายังไง มีแนวทางรักษาแบบไหน แล้วก็เราจะมีวิธีการป้องกันยังไงที่จะทำให้ไตส่วนที่เหลือของเราเนี่ยไม่ อ่า เสียไปมากกว่านี้ แล้วเราจะมีวิธีการที่จะใช้ชีวิตยังไงที่จะให้เป็นคนปกติทั่วๆไปนะคะ จริงๆแล้วการใช้ธรรมะเข้ามาเนี่ยคือจะช่วยได้มาก จริงๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีสมาธิ นั่งสมาธิ เดินจงกรม การใช้สมาธิ การอยู่คนเดียวเงียบๆ การฟังเพลงบำบัดก็ช่วยได้มากเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครเหงาไม่มีเพื่อนคุยก็มาคุยกันได้นะคะ วันนี้น้องขอไปก่อนนะคะ เพราะว่า หิวข้าวแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ